ก็เป็นรางวัลเกี่ยวกับอ่าเป็นเกี่ยวกับสาวเจ้าเสน่ห์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณมายาชาแนลมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ต้อยด้วยที่ที่ให้เรารางวัลนี้ค่ะ ดีใจ
มีเสน่ห์ตรงไหนฮะ
ว้า เอ๊
มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม
น่าจะ
มีเสน่ห์ตรงไหนอ่ะ
เพศที่สาม ว่าไม่ใช่ค่ะ ก็ก็ ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เห็นเสน่ห์ของหนูค่ะ
เราเราไม่บริหารเสน่ห์ให้เป็นประโยชน์หน่อยเหรอฮะมีเสน่ห์แล้ว
ก็ถือว่าเอาตรงนี้ไปใช้ในการทำงานแล้วกันค่ะ ก็เล่นละครให้คุณผู้ชมติดใจ แล้วก็สนุกไปกับสิ่งที่เราทำอะไรอย่างนี้แล้วกันค่ะ
มีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องมีหนุ่มๆใช่ไหมฮะไม่มีผู้ชาย
นั่นสิน่าเป็นเสน่ห์ในการทำงานมากกว่า
จริงเหรอ มีเสน่ห์ขนาดนี้ไม่มีหนุ่มๆเข้ามาเลยเหรอ
อย่าไม่มีเลยค่ะ
อืมทำไมอะใหม่คือแบบ
ตกใจ
เป็นคำถามที่หนักใจที่สุดเลยค่ะ <laughs> ใช่ก็ไม่มีค่ะ
คิดว่าเพราะอะไรใหม่เพราะปกติแบบสวยๆไม่น่าจะพลาด
น่าจะทำงานหนักๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนที่แบบไปเจอผู้คนอะไรเงี้ยน่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่า
เป็นโสดมานานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
สักพักใหญ่ๆ ใหญ่ๆมากๆเลย
คิดว่าอะไรผู้ชายเขาไม่กล้าเข้าหาเราไม่กล้าจีบเราหรือในวงการในวงการอะไรอย่างงี้
เออเขาไม่กล้ามาจีบเราหรือเปล่า
น่าจะแบบ
ไฮโซไฮโซ
โอ้โห น่าจะน่าจะเป็นเพราะเราแบบทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยแต่ได้รับรางวัลเจ้าเสน่ห์แล้วน่าจะมีเข้ามาละ
อ่า แปลว่าเปิดทาง
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมครับถึงที่พี่เก้า
ต้องถาม
อ่าพี่ก้าวพี่ก้าวแล้ว
อ๋อ
อ่า
ไม่มีอะไรหรอก
มีการเปรียบเทียบแล้วพี่ก้าวก็ไม่พอใจ
พี่ก้าวก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราเห็นไหมฮะเห็นเห็นที่เขาเปรียบเทียบไหมฮะ
เพราะว่า โอ้ชัดเลยอ่ะ ชัดชัดเลยคือคือคือเราเห็นหัวข้อข่าวอาจจะรุนแรงแต่เข้าไปข้างในก็น่ารักปกติแต่แค่ว่า พี่ก้าวเขาคงเป็นห่วงจริงๆเพราะว่ามันมันล่อแหลมทำให้คนอาจจะแบบ เข้าใจผิดแล้วก็อาจจะแบบ จากรักไกลเป็นไม่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็ล่อแหลมก็แค่นั้นไม่มีอะไรน่าจะเป็นอารมณ์เป็นห่วง
เรากลัวเรากลัวไหมฮะประเด็นที่เขาเปรียบเทียบ
สำหรับใหม่มันก็ ถามว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอะค่ะแต่ก็ต้องยอมรับมันแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ก็แค่นั้นเองก็มีความสุข
อย่าง อย่างทางฝั่งเราเองได้ติดต่อกลับไปไหมคะกับ
ไม่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยค่ะแค่น้อยใจอยู่ในมุมเล็กๆของเรา
วันนี้ก็มีโอกาสได้เจอ
น้อยใจยังไง
น้อยใจ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นทางคุณแม่ที่แบบเป็นห่วงอะไรเงี้ย
อืม แล้วตัวใหม่คือก็น้อยน้อยใจ
คือใหม่ก็ชิน <laughs> ใหม่ก็เจออะไรอย่างนี้มาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นอยหรืออะไรยังไงไหม
ไม่น้อยเลยชิลมากคือใหม่เจออะไรอย่างงี้มาเยอะมากค่ะแต่แบบคือคุณแม่อาจจะแบบเป็นห่วงแบบพี่ก้าวผู้จัดการเป็นห่วง
คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นคนรอบข้าง
คนรอบข้างที่เป็นห่วงใหม่อะไรเงี้ยว่าแบบ
แต่เราก็ไม่ชอบอยู่แล้วการเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยบอก
กลัว
ใช่ก็ก็ก็ออกตัวตลอดอยู่แล้วว่าแบบไม่ชอบการเปรียบเทียบเท่าไหร่ค่ะอืม
เพราะกลัวว่าแบบของแฟนคลับสองฝั่งจะแบบมีปัญหากันด้วยหรือเปล่า
ใช่ ก็ที่จริงแล้วว่าก็หมายว่ารักกันไว้ทุกฝ่ายทุกฝั่งเลยดีกว่าค่ะอย่าแบบไม่มีการแบ่งเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
อย่างวันนี้
ไม่ค่ะมันมันไม่ขนาดนั้นเลยค่ะมันไม่ได้แบบ รุนแรงอะไรขนาดนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบ เล็กๆคุณแม่อะไรเงี้ยต้องถามพี่ก้าว
วันนี้มีโอกาสได้เจอ
ต้องถามพี่ก้าว ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ ปกติ เหมือนเดิม
พอพอพอเห็นพี่ก้าวโพสต์รู้สึกว่างานเข้าไหม
วันนี้มี
รู้สึก <laughs> ไม่ไม่ไม่
เออรู้สึกงานเข้าใช่ไหมอะไรอย่าง
นิดนึง <laughs> นิด
วันนี้
อย่างวันนี้พี่อ้ำเขาก็มาได้มีโอกาสได้เจอพี่อ้ำเลย
นึง ได้เจอค่ะ สวยมากเลยอ่ะ
อืมได้คุยกันไหมคะว่าแบบ
ทักทายไหมหวัดดีไหม
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ
คือเจอกันคือสวนทางกันเลย
ได้ทักทาย
ใช่ค่ะ เดินเดินผ่านเลย สวยมาก สวยมาก ใช่
อืมอืมค่ะด้วยส่วนตัวเราก็ชื่นชอบพี่อ้ำอยู่แล้วเนอะ
โอ้โห ใหม่ชื่นชอบอยู่แล้วค่ะ ใครจะไม่ชื่นชอบ ใหม่ชื่นชอบทุกคนนะคะ
อืม
<laughs> ผู้หญิงอะใหม่ชอบมาก
อะไรนะ
อาใหม่ครับเหมือนเหมือนล่าสุดมีมันมีข่าวมาว่าทางผู้จัด
ทำไมถึงเขา
ผู้จัดละครติดต่อเราไปเยอะทางช่องสามเนี้ยแต่ว่าเหมือนไปเสนอกับทางผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่อยากให้เราอ่ะเซ็นสัญญาก่อนดีกว่าถึงจะให้ละครเรื่องใหม่กับเรา
ค่ะ
เขามีการติดต่อให้เราไปเซ็นสัญญากับทางช่องสามไหม
ที่จริงแล้วก็ ก็มีการพูดคุยอยู่เรื่อยๆค่ะ พูดคุยอยู่เรื่อยๆ ก็มีแบบพูดพูดคุยอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็แบบ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
โอกาสเป็นไปได้ไหมครับใหม่
โหต้องต้องดูอีกค่ะ คือตอนเนี้ยเป็นอิสระแล้วเราก็แฮปปี้มากๆอะค่ะอืม
มันจะมี
แต่เราต้องดูอะไรเงี้ย
ตัดสินใจของเราไหมครับกับละครเรื่องใหม่ๆที่ผู้ใหญ่จะป้อนเข้ามา
คือที่จริงแล้วตอนนี้เราก็เป็นอิสระใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีความสุขอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะที่ไหนอะนะคะ ก็ทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ถ้าผู้ใหญ่คนไหนเมตตาเรา เราก็ยินดีมากๆที่จะร่วมงานค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ แต่ว่าอนาคต ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นอิสระค่ะ
หรือว่าข้อเสนอมันยังแบบว่าเออยังไม่ดึงดูดใหม่พอหรือเปล่า
ใช่ คือที่จริงแล้วมันมันยังไม่ มันยังไม่ขนาดนั้นนะคะ ใช่ แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ใช่ใหม่ที่ตัดสินใจ มันต้องเป็นทางผู้ใหญ่ที่ต้องตัดสินใจอะไรเงี้ย
แต่ก็คือมีทาบทามจริงอะไรพูดคุย
ก็ก็มีมีพูดคุยค่ะ มีพูดคุย ใช่
แต่เราสะดวกใจที่อิสระ
ค่ะ